สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับ2วันนี้ SET Index ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลย เมื่อวานขึ้นมาทะลุขึ้น 1,400 ปิดที่ 1401 วันนี้บวกขึ้นมาอีก 7 จุด ปิดที่ 1408.17 งั้นรอบนี้ที่ SET Index ทะลุขึ้นกรอบ sideway แล้วก็ทะลุขึ้น 1,400 เขาจะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้เราจะมาดูด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอาจารย์ไพลินค่ะ ไพลินเป็นอาจารย์สอนกราฟของ homily สอนที่ไทยมา 9 ปีนะคะ แล้วก็ไพลินเป็นคนจีนนะคะ แต่ก็พยายามพูดไทยให้ชัดที่สุดนะคะ พี่ๆทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วอย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อนๆคนเก่ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจไพลินเยอะๆได้เลย โอเคเลย เรามาดูสำหรับกราฟของ SET Index SET Index สิ่งแรกที่เรามองเห็นคืออะไร คือสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอตีกรอบ sideway ที่เราเคยตีไว้ด้วย ประมาณนี้เนาะ พอเรามาตีกรอบ sideway สิ่งที่เราเห็นของวันนี้คือ วันนี้นะ ราคาปิด ก็ต้องมองว่าทะลุขึ้น กรอบ sideway ไปแล้ว แล้วก็นอกจากเป็นเขาทะลุขึ้นกรอบ sideway แล้วต้องมองว่าทาง body เขาคือยืนอยู่ กรอบ sideway ข้างบนถูกไหม ปกติเราบอกว่า ราคาทะลุขึ้นแนวต้าน ต้องมองว่าถ้าราคาปิดทะลุขึ้นอย่างเดียว กับทาง body ทะลุขึ้นไปความหมายไม่เหมือนกัน <coughs> ยิ่งทาง body ทะลุขึ้นไปแสดงว่าโอกาสที่เขาจะยืนก็จะค่อนข้างเยอะ งั้นเรามาดู indicator ต่างๆเนาะ มาดูริบบิ้นก่อน Time Frame Day SET Index ริบบิ้นตอนนี้คือเป็นริบบิ้นสีแดง คือแนวโน้มระยะกลางเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้น pattern 49 เป็น 49 ขาขึ้นเลข2เนาะเขายังไม่เจอเลข9เลยต้องบอกว่า ถ้าเขาไปต่อเรื่อยๆ โอกาสที่เขาจะไปอีก 7 วันหรือ 7 แท่ง แล้วก็จนถึงเขาเจอ pattern 49เป็นสมบูรณ์เป็นไปได้ไหม ก็ต้องมองว่าเป็นไปได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ทุกอย่างเป็นไปได้เนาะเราก็ต้องติดตามด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูสำหรับ <coughs> ช่องที่ 2 BBD BBD เอาไว้ดูอะไรดูเงินทุนของรายใหญ่ SET Index สำหรับตอนนี้คือ เมื่อวานเนาะ BBD ทะลุขึ้นเส้นสีเหลือง เงินทุนรายใหญ่เข้า เงินทุนรายใหญ่เข้าที่แข็งแกร่ง วันนี้ BBD ยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองด้วย <coughs> ก็ต้องมองว่า SET Index Time Frame Day ก็ยังคงมีเงินทุนรายใหญ่เข้าอยู่นะคะ ต่อมาข้างล่างดูมีละ แท่งน้ำเงินคืออะไร แท่งน้ำเงินคือ Smart Money แท่งเหลือง เงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งแท่งสีแดงคือเงินทุนรายใหญ่ระดับสองแท่งเขียวคือรายใหญ่ออก ตอนนี้ time frame day ของ SET Index แท่งสีอะไรคะ <coughs> ที่นี่เนาะแท่งสีแดงกับสีเหลือง ก็คือวันนี้ทั้งมีเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งแล้วก็มีเงินทุนรายใหญ่ระดับสองนะก็ถือว่ามีหลักเป็นสัญญาณที่ดี MACD ที่อยู่ข้างล่าง สีเขียวคือคนติดต่อย สีเหลืองคือคนที่เล่น day trade สีแดงคือรายใหญ่ ตอนนี้คือมีแต่สีอะไร มีแต่สีเหลือง มีแต่คนที่เล่น day trade นะคะนั่นถือว่าต้องมองว่า time frame day สัญญาณต่างๆ เริ่มดีขึ้นงั้นต้องมองว่าเราก็ต้องลุ้นดูว่าแนวต้านถัดไปคืออะไร คือแนวต้านถัดไปก็ต้องมองว่า เป็นแนวต้านที่เราเคยพูดถึงก่อนหน้านี้มานานมากเท่าไหร่ 1,430 คือแม้ในตอนนี้เขายืนอยู่ 1400ท้าย แต่ก็ต้องมองว่า ถ้ายังไม่ทะลุขึ้น 1,430 เนาะก็ถือว่าก็ยังไม่ได้confirm ว่าเขาจะขึ้นได้จริง ๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจอหลายครั้งที่จะขึ้นถึง 1430 เนาะก็ไม่ได้ แล้วก็ลงมานะทะลุขึ้นอะไร ทะลุขึ้น 1400 เป็นสัญญาณที่ดี แต่ที่ดีกว่านี้คือ 1430 แล้วก็สำหรับวันนี้พานี้ให้เราดูราย 60 นาทีนิดนึงราย 60 นาทีนะคะ เราจะเห็นได้ว่า BBD ตรงนี้คือแท่งสีแดงคือเงินทุนรายใหญ่ออกอยู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังอะไร ระมัดระวังการโยตัวในระยะสั้น โอเค ต่อมา เรามาดูสำหรับ SET 50ด้วยกัน SET 50อันนี้คือ time frame day <coughs> time frame day ของ SET 50ที่นี่ทะลุขึ้นกรอบ sideway เหมือนกันนะคะริบบิ้นเป็นสีอะไรริบบิ้นเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงแล้ว แนวโน้มระยะกลางเปลี่ยนเป็นอะไร แนวโน้มระยะกลางเปลี่ยนเป็นขาขึ้น 4949 ขาขึ้นด้วย และ3 BBD แท่งเขียว ยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลือง ก็คือต้องมองว่าตอนนี้เขาเป็น <coughs> เงินทุนรายใหญ่เข้าเนาะแล้วก็เป็นเงินทุนรายใหญ่เข้าที่แข็งแกร่งแต่ต้องมองว่า BBD ดูดี แล้วก็ริบบิ้นก็ดูดี งั้นสำหรับตัวมีลาเป็นไงบ้าง มีละขอทำนิดนึงเขามีแท่งเหลืองแท่งแดงด้วย ความหมายหมายความว่ายังไงคะ แท่งเหลืองคือเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งแท่งแดงคือเงินทุนรายใหญ่ระดับสองวันนี้เขามีทั้งเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งกับสองที่เข้ามา สัญญาณก็โอเค MACD ข้างล่างคือ มีแต่สีเหลือง ก็คือมีแต่คนที่เล่น day trade อันนี้ทำเป็น day นะ ต่อมาเรามาดูราย60 นาที ราย60 นาทีคือ BBD สีแดงเงินทุนรายใหญ่ออก เลยสรุปทั้ง SET Index กับ SET50 time frame day สัญญาณต่างๆ คือดูดีขึ้นนะ ทุกอย่างโอเคดีขึ้น แต่ว่าเราต้องระมัดระวังการย่อตัวในระยะสั้น เพราะว่า2วันที่ผ่านมาเนาะเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ยิ่งด้วยราย60 นาทีเขาเงินทุนรายใหญ่ออกด้วย โอกาสย่อตัวในระยะสั้นค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมา เรามาดูสำหรับหุ้นรายตัว <coughs> แต่พานินต้องเตือนพี่ทุกคนนะคะ หุ้นรายตัวที่พานินพูดถึงเนาะก็เน้นในการเรียนรู้ homily เท่านั้น ไม่แนะนำซื้อขายตามค่ะนะโอเคเลยหุ้นตัวแรกหุ้นไทยเรามาดูหุ้น IIG หุ้นตัวนี้พานินขอทำเป็นคำถามดีกว่าเนาะหุ้นตัวนี้พอดูสัญญาณของวันนี้แล้ว ดูริบบิ้น ดู pattern 49ดู BBD มีละกับรายใหญ่ MCD เนาะทุกคนคิดว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจหรือไม่ ให้ทุกคนประมาณ 10 วินาทีในการตอบคำถามของพารินค่ะ ถ้าคิดว่าน่าสนใจพิมพ์ IIG น่าสนใจ ถ้าคิดว่าไม่น่าสนใจพิมพ์ IIG ไม่น่าสนใจค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ข้ามาฟังแล้วเราต้องฝึกด้วยนะคะเราถึงจะเก่งขึ้นได้ค่ะ ถ้าเรามองว่าน่าสนใจเพราะว่าอะไร ถ้าเรามองว่าไม่น่าสนใจเพราะว่าอะไร <coughs> เวลาเราวิเคราะห์หุ้นเนาะสิ่งแรกคือเราต้องดูอะไรดูแนวโน้มและสำหรับแนวโน้มของหุ้นตัวนี้ดูริบบิ้นคือริบบิ้นโอเคนะริบบิ้นเป็นริบบิ้นสีแดงเนาะก่อนหน้านี้ขึ้นมาเยอะแล้วก็มีการย่อลงมาริบบิ้นแดงเป็นแนวรับแนวรับไม่หลุดเนาะแล้วก็วันนี้เจอแท่งเขียวด้วย49ขาขึ้นเลขหนึ่งด้วยเลยถือว่าเขาก็คล้ายๆกับเหมือนสัญญาณที่บอกว่าหุ้นตัวนี้นะพักตัวเสร็จแล้วเหมือนพยายามจะขึ้นรอบใหม่ถูกไหมนะ BBD แท่งเขียวเงินทุนรายใหญ่เข้าแต่เขาอยู่ใต้เส้นสีเหลือง คือเงินทุนรายใหญ่เข้าแต่เงินทุนรายใหญ่เข้าที่ไม่แข็งแกร่งนะแต่ก็ดีกว่าเงินทุนรายใหญ่ออกนะคะเราก็มาดูมีละที่อยู่ข้างล่าง อันนี้คือ Smart Money ถูกไหม อันนี้คือแท่งเหลืองคืออะไร คือเงินทุนรายใหญ่หลับตาหนึ่งมีละโอเคโอ้ MCD ที่อยู่ข้างล่างมีสีแดงมีรายใหญ่ด้วยนะรายใหญ่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 24.5 ใกล้ที่จะถึง 25%แล้ว เลยแนวโน้มดี BBD มา มีละโอเค มีรายใหญ่นะเขาจะติดแนวต้านที่อยู่ที่ High ก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะคะสำหรับหุ้นตัวแรก IG ต่อมาเรามาดูหุ้น VGI หุ้นตัวนี้เหมือนกันนะ เรามาดูแนวโน้มก่อน โอ้ริบบิ้นแดงนะริบบิ้นฟ้าเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแถวๆนี้ แต่หลังจากที่เขาเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงเขาก็ไม่ได้ขึ้นทันทีเนาะนะเหมือนขึ้นบ้างแล้วก็ย่อบ้างออกแนว sideway มากกว่า นะแล้วก็ ที่นี่เนาะแท่งเขียวต่อเนื่อง3แท่ง วันนี้คือ4 9ขาขึ้นเลข1เหนือริบบิ้นแดง นะ ริบบิ้นโอเค4 9ขาขึ้นโอเค BBD โอเคไหม BBD แท่งเขียวที่มีการทะลุขึ้นเส้นสีเหลือง เงินทุนรายใหญ่เข้าเงินทุนรายใหญ่เข้าที่แข็งแกร่งตาม BBD สัญญาณโอเคเลยนะคะ มีล่ะแท่งเหลืองเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่ง นะ MCD ที่อยู่ข้างล่างคือรายใหญ่เริ่มเข้านะคะถือว่ารายใหญ่ก็ยังไม่ได้เยอะ รายใหญ่ 14% แนวโน้มได้เงินทุนรายใหญ่ได้มีละได้ ขัด MCD สีแดงรายใหญ่อย่างน้อย แต่ถามว่าถ้าเราเป็นคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่เราถือต่อได้ไหมถ้าเราเล่นระยะกลางเราก็ถือตามริบบิ้นได้ คนที่ไม่มีบอกว่าจะเข้าซื้อหรือเปล่าเราก็ต้องพิจารณาว่า เราจะ ถือหุ้นเป็นไหม <coughs> หลายคนมาซื้อหุ้นมาขายหุ้นไม่เป็นเนาะจากกำไรกลายเป็นขาดทุนกำไรจากกำไรกลายเป็นขาดทุนจากขาดทุนน้อยเปลี่ยนเป็นขาดทุนเยอะ เลยทุกครั้งพารินจะบอกว่า ถ้าเราขายหุ้นไม่เป็นเราก็ไม่ควรที่จะซื้อหุ้น ถ้าจะซื้อหุ้น เราก็ต้องติดตามหุ้นด้วยตัวเองได้ค่ะ นะอันนี้สำหรับ VGI ต่อมาเรามาดู หุ้น SYNEX หุ้นตัวนี้ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้พานิมีให้เราดูหลายรอบเนาะแต่ก็เขาก็ยังคงขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะ เป็นไงบ้างคะ แนวโน้มโอเคไหมโอเค ริบบิ้นสีฟ้าแนวโน้มขาลง เลขหนึ่งทะลุขึ้นริบบิ้นสีฟ้าทะลุขึ้นแนวต้านริบบิ้นฟ้าเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแนวโน้มระยะกลางเปลี่ยนเป็นขาขึ้น1ขึ้นถึง9หลังเลข9เนาะมีการหลุดไปนิดนึงแล้วก็โอเคกลับมาเลข1ทะลุขึ้นใหม่ถูกไหม แล้วก็ที่นี่ที่เขามีการย่อตัวลงมาริบบิ้นสีแดงยังค่อนข้างกว้างนะริบบิ้นแดงกว้างแนวโน้มระยะกลางเป็น ขาขึ้นที่ชัดเจน ตอนนี้คือ4 9ขาขึ้นเลข7ริบบิ้นยังกว้างอยู่เลยนะ BBD แท่งเขียวที่อยู่เหนือเส้นสีเหลือง เงินทุนรายใหญ่เข้าเงินทุนรายใหญ่เข้าที่แข็งแกร่งด้วย อะไร BBD ดูดีอยู่ มีล่ะที่นี่มี smart money เข้านะคะเข้าตอนที่ราคาที่ค่อนข้างต่ำมา คือหุ้นที่ถ้าเคยมี smart money เก็บ ในอนาคตถ้าเขาขึ้นนะโอกาสที่เขาขึ้นแรงก็จะมากกว่าหุ้นที่ไม่มี smart money เก็บ นะ แล้วก็แถวๆนี้คือมีเหลืองกับแดงเนาะคือรายเงินทุนรายใหญ่ระดับ1กับ2ต่อมา MCD ข้างล่างสีแดง รายใหญ่ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่รายใหญ่70กว่าเปอร์เซ็นต์ หุ้นขาขึ้นเงินทุนรายใหญ่เข้า มี smart money เคยเข้าแล้วก็ MCD มีสีแดงรายใหญ่ที่ค่อนข้างเยอะ นะ ถ้าเรามี homily เราก็อาจจะซื้อก่อนหน้านี้หรือจะซื้อแถวๆนี้ไปละ ตอนนี้ยังเป็นสัญญาณที่ให้ถืออยู่ งั้นสัญญาณขายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราก็ต้องติดตามต่อนะฮะ นะนี่คือ SYNEX ต่อมามาดูหุ้นเดลต้าด้วยกันค่ะ เดลต้าคือพอเรามาดูกราฟแล้วถามว่า ดูกราฟแล้วเขาน่าสนใจไหมคือถือว่า pattern เขาโอเคนะ ถูกไหม เดี๋ยวพาเรียนขอดีให้เราดูนะคะ ก่อนหน้านี้เขาลงมาเลยๆเนาะลงเต้งแล้วก็ลง เต้งขึ้นมาไม่ผ่านริบบิ้นฟ้าย่อลงมานิดนึง แต่ตรงนี้เป็นไงบ้าง จุด low ของเขามีการยกขึ้น แท่งนี้คือแท่งที่ราคาทะลุขึ้นริบบิ้นสีฟ้า ทะลุขึ้นแนวต้านถูกไหม นะทะลุขึ้นไป แล้วก็มีการเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดง ราคาก็ค่อยๆไหลขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีพักนิดนึงโห2วันนี้ขึ้นแรงเลย ที่นี่ต้องมองว่ามีการทะลุขึ้นไปค่อนข้างชัดเจนเนาะ ริบบิ้นแดงสีก็ขาขึ้นเลข2 VBD แท่งเขียว เงินทุนรายใหญ่เข้า ที่แข็งแกร่ง เลยต้องมองว่าถ้าเรามี homily บางคนอาจจะเข้าซื้อ ตั้งแต่เมื่อวันเจอสัญญาณจะเข้าซื้อเลยก็ได้ถูกไหม แล้วก็มีล่ะมีแท่งสีน้ำเงิน smart money เข้าเก็บที่ราคาต่ำตอนนี้มีสีเหลืองกับสีแดง ก็คือมีอะไรคะ เงินทุนรายละ1กับ2เข้านะคะ MCD สีเขียวคนติดหุ้นลดลง ยังเหลือ ต้องบอกว่าคนติดตัวยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้คนติดหุ้นเหลือ 11% รายใหญ่ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 16.5 รายใหญ่เริ่มเข้านะ แต่รายใหญ่ยังไม่เกิน 25% แต่ถือว่าแนวโน้มโอเค เงินทุนรายใหญ่โอเค มีเราโอเค รายใหญ่ MCD สีแดงเริ่มเข้า นะก็ถือว่า ถ้าเรามีอยู่เล่นระยะกลางถือต่อ ไม่มีเราก็ต้องทำแล้วว่า ถ้าเราซื้อมาแล้ว เราจะรู้จุดขายไหม ถ้าคนที่ขายหุ้นเป็นหุ้นขาขึ้นเราก็ซื้อได้หมด ถ้าคนที่ขายหุ้นไม่เป็น เราก็ห้ามซื้อหุ้น เพราะว่าอันตราย อันนี้สำหรับหุ้นไทยที่เราดูกัน 4 ตัว งั้นการบ้านแรกของวันนี้ หุ้น 4 ตัวนี้ พอเราดูกราฟของ HOMily เสร็จแล้ว ทุกคนมองว่าหุ้นตัวไหน น่าสนใจที่สุดคะ พิมพ์ชื่อหุ้นใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นะอยากจะให้พี่ทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะ พอพี่ทุกคนเข้ามาฟังคลิปของไพลินแล้ว แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เยอะๆ YouTube เขาจะช่วยผลิตโปรโมทให้คนอื่นเห็นเยอะขึ้นนะคะ ฝากพี่ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคต่อมาเรามาดูหุ้นอเมริกานะคะ หุ้นตัวแรกเรามาดูหุ้นกูกัน เป็นไงบ้าง หุ้นขาขึ้นเนาะณจุดขาเปลี่ยนแถวๆนี้ริบบิ้นฟ้าเปลี่ยนมาริบบิ้นแดงขึ้นมาเรื่อยๆย่อบ้างขึ้นต่อ แนวโน้มได้อยู่49ขาขึ้นเลข2โอกาสที่เขาไปเจอเลขเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะ BBD แท่งเขียวเงินทุนรายใหญ่เข้า เงินทุนรายใหญ่เข้าที่แข็งแกร่ง มีแท่งสีเหลืองกับแท่งสีแดงแถวๆนี้ คือมีเงินทุนรายใหญ่ระดับ1กับ2เข้าเลยมีล่ะโอเคนะ MCD ข้างล่างสีแดงรายใหญ่ก็เข้ามาเกิน 53% แล้วก็อีกอันนึงสิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะมีการทะลุขึ้นแนวต้านหายเก่าไปเราถือว่าสัญญาณต่างๆโอเคอยู่ไหมคะโอเคอยู่นะนี่สำหรับหุ้นกูกัน ต่อมา มาดูเทสลากันค่ะ โอ้เทสลาเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่จะมีการทะลุขึ้นมานิดนึงแล้วทะลุขึ้นริบบิ้นสีฟ้าเนาะแต่ก่อนหน้านี้ตรงนี้คือราคาลง BBD มีการยกขึ้นมา สัญญาณอะไร สัญญาณ bullish divergence ตอนนี้49ขาขึ้นเลข2ราคาทะลุขึ้นริบบิ้นฟ้าเป็นการทะลุขึ้นแนวต้านน่าลุ้นไหมน่าลุ้นแต่ไม่ได้ confirm เพราะว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดง BBD เงินทุนรายใหญ่เข้าผมมีละมี smart money เข้าเสร็จแล้วก็มีสีเหลืองเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งเข้าต่อเนื่อง2วัน เสียได้ MCD ที่อยู่ข้างล่างสีเขียวคนติดหุ้นยังเยอะอยู่ เลยตรงนี้นะคะถามว่าคือเหมือนเขาทำได้จะขึ้นเนาะเหมือนเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เพราะว่า MCD ยังไม่มีสีแดงเข้ามาแต่ถ้าคนที่บอกว่าเราเล่นสั้นหรือว่าเราเล่นทำกำไรนิดนึงนะเราไม่ได้ถือยาวหรือว่าสำหรับคนที่รับเสี่ยงได้ก็ลงพิจารณาดูนะนี่คือสำหรับหุ้นเทสลาต่อมามาดูหุ้น Apple กันApple 49ขาขึ้นเลขหนึ่งนะแต่ว่าเขาอยู่ใต้ริบบิ้นสีฟ้าเลยเวลาเราดูหุ้นอันดับแรกที่เราต้องนึกถึงคือแนวโน้มไม่ผ่านมี49ขาขึ้นเลขหนึ่งเราก็อาจจะอยู่นิ่งๆเงินทุนรายใหญ่เข้าก็ตามก็อยู่นิ่งๆตรงนี้มีเงินทุนรายใหญ่ระดับหนึ่งเข้าก็ตามอยู่นิ่งๆนะข้างล่างรายใหญ่ MCD สีแดงไม่มีมีแต่สีเขียวคนติดต่อกับสีเหลืองคนที่เล่น day trade ถูกไหมคะโอเคแนวโน้มไม่ผ่านสัญญาณอย่างอื่นมานะก็ยังไม่ได้ confirm กัน เราก็อยู่นิ่งๆดีกว่า แล้วเราบอกว่าเล่นหุ้นเนาะเราต้องพยายามรักษาต้นทุนของเราไว้ หุ้นตัวไหนที่ซื้อแล้วมีโอกาสทำกำไร เยอะเราก็เล่น หุ้นตัวไหนที่ซื้อแล้วยังเสี่ยง เราก็เล่นน้อยหรือไม่เล่นเนาะอันสำหรับหุ้น Apple ต่อมาดู Nvidia โห Nvidia คือ คำถาม ทุกคนถ้าเจอหุ้นตัวนี้ละทุกคนจะเข้าซื้อไหม ถ้าคิดว่าน่าซื้อพิมพ์ซื้อได้ คิดว่าไม่น่าซื้อก็พิมพ์ว่าไม่ซื้อค่ะ Nvidia เขาเคยขึ้นมาเยอะถูกต้อง แล้วก็ตรงนี้คือริบบิ้นแดงแคบลงมากๆนะคะ แล้วก็ราคามีการหลุดริบบิ้นแดงด้วย 49 เป็นอะไร 49ค่ะลงเลข9บางคนบอกว่าหลังเลข9เขาจะมีโอกาสเด้งไหม อาจจะมีแต่เสี่ยงนะ ถูกไหมเขาจะเป็นไปได้ว่าเปลี่ยนมาริบบิ้นสีฟ้าก็ได้เลยตรงนี้อยู่นิ่งๆก่อนดีกว่า แล้วก็ BBD เงินทุนรายใหญ่ออกใต้เส้นสีเหลือง มิลาสีเขียวรายใหญ่ออก MGD สีแดงรายใหญ่ลดลง แล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย10วันของเขา ใน NVIDIA ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งตัวที่ใช่เขาเคยขึ้นมาเยอะก็ตาม แต่ณตอนนี้เขา เริ่ม สัญญาณเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็พอเรามาดูตรงนี้เหมือนตอนที่ โอเคถามว่าราคาตรงนี้ขึ้นไหมก็ต้องมองว่าก็โอเคไม่ได้ขึ้นเนาะ นะตรงนี้ราคาทำไฮไม่ได้ BBD ก็ทำไฮไม่ได้ ยิ่งด้วย หลุดริบบิ้นเงินทุนรายใหญ่ออก ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งตัวที่ ถ้าเรามีอยู่สมมุติว่านะ เราซื้อตาม homily ซื้อตั้งแต่แท่งนี้ ตรงนี้เราจะต้องมีการแบ่งขายนะ คนที่ไม่มีสัญญาณตรงนี้ไม่ใช่สัญญาณที่เราสามารถเข้าซื้อได้ค่ะ นะคะต้องรอสัญญาณซื้ออีกทีหนึ่งค่ะ โอเคเลยนะอันนี้ก็สำหรับหุ้นที่เราดูกันในวันนี้ ทั้ง SET Index SET50 หุ้นไทยหุ้นอเมริกา พี่ทุกคนมีเพื่อนเล่นหุ้นเนาะก็ฝากพี่ทุกคนแชร์ต่อให้เพื่อนที่เล่นหุ้นได้นะคะ พี่ๆทุกคนที่เล่นหุ้นไทยสนใจเล่นหุ้นอเมริกาก็สามารถซื้อซอฟต์แวร์อเมริกากับพารินได้ค่ะ นะคะงั้นสุดท้ายประโยคนี้แชร์ต่อให้พี่ทุกคนนะคะ ตลาดหุ้นเป็นสถานที่ที่คนที่เป็นมืออาชีพได้กำไรจากมือสมัครเล่น ตลาดหุ้นเป็นสถานที่ที่คนที่ ไม่มีประสบการณ์เอาเงินมาแลกประสบการณ์ ตลาดหุ้นเป็นสถานที่ที่คนที่มีความรู้แย่งเงินจากคนที่ไม่มีความรู้ได้อย่างถูกกฎหมาย เลยเราต้องพยายามเป็นมืออาชีพให้ได้ ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำกำไรให้ได้ ต้องเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นๆรายย่อยคนอื่นให้ได้ เราถึงจะอยู่รอดได้นะคะ สนใจเรียนรู้ homily นะคะ ก็มาเรียนกับพานินได้นะคะ สนใจเข้ากลุ่ม หรือว่าสนใจทดลองใช้แอปมือถือ ติดต่อพานินได้เหมือนกันค่ะ โอเคเลยงั้นสำหรับมานี้ประมาณนี้ ไว้เราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ